สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ่ะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ แต่ละสำนักคงจะพากันสรุปตัวเลขออกมาแล้วครับ ว่าจะมาตัวไหน <laughs> แต่ว่าเห็นหลายๆสำนักแล้วอั้นไปแล้วศูนย์แปดแปดศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอั้นไปเรียบร้อย นะครับผมจ่ายครึ่งก็มี บางที่ก็คง เหลือไว้ให้บ้างนะครับผม อ่ะปู่เยี่ยมก็จะมาสรุปเหมือนกันแหละ ตามชมเลยครับ เรามาสรุปกันนะที่เลขหมากล้อมกันแล้วกันนะ สรุปโค้งสุดท้าย โค้งสุดโค้งสุดแปลว่าลงไปเลยใช่ไหม อ่ะสรุปว่ายังไงครับโค้งสุดท้าย แล้วก็มาตามชุดหมากล้อมของเรานี่แหละเป็นพระเอกมาหลายปีนะฮะ แปดศูนย์เจ็ดนะฮะเราก็ตั้งที่เจ็ดนี่แหละ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่จะต้องมาตัวหนึ่งนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง นั่นแบ่งห้องซะเรียบร้อยนะครับผมมีห้องบนห้องล่าง เจ็ดแปดเก้าศูนย์เนี่ยจะต้องมาตัวหนึ่งแล้วครับผม นะถ้ามันมาตัวมันหนึ่งเรามาร์กไว้ตัวไหนจะมา ตำแหน่งนี้มาแน่นะฮะแปดกับศูนย์นี่มาตัวหนึ่ง นะครับ อ่าเจ็ดแปดเก้าศูนย์เรามาตัวเลขมาดูตัวเลขที่ซ้ำกันนี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมาได้ตัวหนึ่งนะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ถ้าแปดมาคู่กับศูนย์เราใส่ กากบาทลงไปนะ อ่าดูเป็นห้องๆซะก่อนนะตรวจสอบก่อน ก็จะได้ตัวเลขที่ ได้ตัวไหนเอามาเขียนตรงนี้ก็แล้วกัน นะแบ่งกันแบ่งกันนะ ได้ที่แปดศูนย์ ศูนย์แปด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะมุมนี้นะ อ่าต่อไปเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ถ้าศูนย์ไม่คู่กับแปดศูนย์จะมาคู่กับ สองนะ ศูนย์สองสองศูนย์ แล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ อ่า ถ้าหากว่า ชุดบนนะแปดสี่เจ็ดสาม หกสองห้าหนึ่งนะครับผม ก็มาทำนองนี้นะฮะ อ่าแต่ว่ามันชอบขึ้นข้างบนนะตัวบนเนี่ยปู่เยี่ยมจะ วงกลมนะ วงกลม ที่เลขแปดนะฮะ ซิกแซกไปที่เลขสี่ มาที่เลขหก ไปที่เลขสองนะฮะ อ่าเราจับแปดตัวหนึ่งไว้แล้วนะฮะ ไอตัวที่ระวังมันจริงๆเนี่ยก็ระวังตัวนี้นะหนึ่ง นะครับผมแปดหนึ่ง แปดหนึ่งอ่าเขียนตรงนี้ก็แล้วกัน แปดหนึ่งหนึ่งแปด อีกตัวแปดห้าแปดหกนี่มาได้นะฮะเจ็ดหกแปดห้า อ่าหมดแค่นี้นะ อ่าวงกลมให้หน่อย ตัวไหนน่าจะมามากที่สุดนะฮะ อ่า เครื่องหมายถูก ประมาณนี้นะครับผม หรือไม่ก็เอาหนึ่งเก้าอีกทีนะเอาเฉพาะมุมนี้นะ นี่นะนี่นะหนึ่งเก้าหนึ่งแปด เก้าเจ็ดศูนย์แปดนะสี่ชุด นะในชุดหมากล้อม อ่าถ้า ตัวข้างล่างสามตัวในชุดนี้นะฮะให้ระวังนะ หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าอ้าวเก้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเก้านะครับผม นี่เจ็ดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเจ็ด ในชุดสามตัวนะครับ เจ็ดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแปดนะฮะ อ่ะนอกนั้นก็ไม่มี มันเดินมาสามปีแล้วนะครับ ชุดหมากล้อม ปีนี้ก็เข้าปีที่สาม อ่าก็มีคนนำไปคัดคิดคำนวณต่อนะฮะ มีคนที่คอคล้ายกันคือ ไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หาร เหตุผลของการไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารก็คือจำตัวเลขไม่ได้นั่นเอง
มึงลวงได้มึงลวงได้ยังไงน่ะ
เอาตัวนั้นบวกตัวนี้เอาตัวนี้บวกตัวนั้นจำไม่ได้ ก็เลยมาจับทางเลขที่ไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารนะฮะ
อ่าบักดำ
ตั้งเสร็จก็เข้าวินตัวไปเลยนะครับผม
ไอ้เลี้ยงยำ มามา
อ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับ
แล้วมึงจะ
เดี๋ยวค่อยตามกันต่อ
บักนี่
ในชุดหมากล้อมนะครับผม ปู่เยี่ยมไปแล้ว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 